สวัสดีครับนักเรียน อ่าสวัสดีนักเรียนโรงเรียนตากพิทยาคม แล้วก็ทั้งสามโรงเรียนโรงเรียนปลายทางนะครับ วันนี้ เราจะไปเรียน อเมริกาใต้ เพราะว่าเราจบอเมริกาเหนือมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ อาทิตย์ที่แล้วเราเรียนเรื่องอะไรจำได้ไหมครับ ประชากร ศาสนา ภาษา และสิ่งแวดล้อมของของอะไร อ่าของอเมริกาเหนือ และวันนี้นะครับเราจะไปเรียนอเมริกาใต้ เราจะไปทำความรู้จักทวีปอเมริกาใต้ ไปเที่ยวไปดูซิเขามีอะไรเป็นที่สำคัญของอเมริกาใต้ มีเมืองอะไร มีกี่ประเทศ มีอะไรที่สำคัญบ้างนะครับอ่ะเดี๋ยวไปดูเลยนะครับ South America นะครับ ไปเที่ยว อ่ะ เราจะมาดูว่าที่ต่อไปนี้คือที่ใดนะครับอ่ะ รู้จักไหมครับ เห็นภาพแล้วรู้จักไหม อ่ะเดี๋ยวค่อยๆดูภาพไปนะครับ อันนี้อะไรเนี่ย ฟลามิงโกนะครับ อันนี้อะไรเอ่ย ที่ไหนที่ไหนให้ทายที่ไหนประเทศอะไร ฮะ อ่านว่าอะไร โบลิเวียนะครับ โบลิเวียนะครับ นี้เวเนซุเอลาใครใครเดาได้บ้างว่าคือน้ำตกอะไร ไม่ใช่ในแองกาลาแล้วนะ ไม่ใช่ทิลอซูละ อ่าดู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  Angel Falls นะครับ ก็คือน้ำตก Angel นะครับ แปลไทยก็คือน้ำตกนางฟ้าเหรอ น้ำตก Angel ก็พอนะครับ อ่า อันนี้ที่โคลอมเบียนะครับ จะเป็นโคโนคริสตัลนะครับ อันนี้ใครทายใครใครทายได้บ้างคือที่ไหน ที่ไหนเนี่ย ที่ไหน อ่า ที่เปรูแล้วก็ชิลีนะครับ อ่า ซานปิโดดีอ่าอ่านว่าอะไรเนี่ย อาตาโกมาใช่ไหมอาตาโคอาตาโคมานะครับ เป็นพื้นที่ที่แห้งแล้งที่สุดในโลกตั้งอยู่ ทวีปอะไร แอฟริกาใต้อยู่ที่เปรูแล้วก็ชิลีนะครับ ชิลี อ่าอันนี้ใครรู้จักบ้าง อยู่ประเทศไหน บราซิลนะครับ บราซิล ใครรู้บ้างมันคืออะไร เทพีเสรีภาพเหรอ เทพีเสรีภาพอยู่อเมริกาเหนือนะครับ ไม่ใช่นะครับ อันนี้เขาเรียกว่า Christ the Redeemer นะครับ Christ คืออะไร ศาสนาคริสต์ The Redeemer คือใคร แปลว่า แปลว่า ผู้ไถ่บาปนะครับ ก็คือผู้ไถ่บาปของศาสนาคริสต์นั่นแหละครับ อันนี้เป็นพระอะไร พระเยซูนะครับ อันนี้ถือว่าเป็นหนึ่งในเจ็ดสิ่งมหัศจรรย์ของโลกปัจจุบันเลยนะครับ สูงมากนะครับ อยู่ที่บราซิลนะครับ ต่อไป เคยเคยเคยเห็นไหม อยู่ไหนอยู่ไหน เปรู เปรูนะครับ รู้ไหมมันคือที่ใด นักเรียนต้อง ถ้าครูบอกนักเรียนก็อ๋อ ยัง อ่ะ มาชูปิกชู เคยได้ยินไหม อ้าว อ่ะ มาชูปิกชูเป็นอารยธรรมโบราณที่อยู่ในประเทศเปรูนะครับ จะมีชนเผ่าอินคานะครับ ชนเผ่าอินคา ซึ่งเป็นชนเผ่าที่สร้างเมืองนี้ขึ้นมาก็คือมาชูปิกชูนะครับ ชนเผ่าอินคา อินคานะครับ อินคา อ่า ใครรู้บ้างอันนี้คืออะไร อยู่ชิลี ชิลี ชิลี and and Chile Scott Carmens อ่า อันนี้อ่านว่าอะไร Easter Island นะครับ อยู่ที่ประเทศชิลีนะครับ อ่า อันนี้อ่านว่าอะไร โมอิ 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 นะครับ อ่า ที่ไหน ที่ไหน อะไร แม่น้ำโขงแกะ อ่ะ Amazon River อยู่ที่ไหนประเทศอะไร อ่า เขาบอกว่า Amazon River เนี่ย ครอบคลุมประมาณ เจ็ด ประเทศในอเมริกาใต้ ไม่ว่าจะเป็น เวเนซุเอลา อาร์เจนตินา บราซิล นะครับ อีกหลายๆประเทศคุณจำไม่ได้นะครับ เดี๋ยวค่อยเรียนนะครับ นี่คืออะไร น้ำตก น้ำตก น้ำตกนะครับ อยู่ในเขตของประเทศบราซิล แล้วก็อาร์เจนตินานะครับ คืออะไร อีกัวซูฟอลส์นะครับ อีกัวซูฟอลส์นะครับ จำไนแองการาได้ไหมไนแองการา ไนแองการาอยู่ประเทศอะไร อเมริกาเหนือ อยู่ประเทศ ประเทศอะไร แคนาดาและอเมริกา แต่อีกัวซูอยู่ในประเทศบราซิลและอาร์เจนตินานะครับ อ่ะ อันนี้นักเรียนน่าจะรู้จักกันนะครับ ถ้าครูบอกนักเรียนก็จะอ๋อ ยังไม่ต้องอ๋อนะ อ่ะ เอกวาดอร์นะครับ เอกวาดอร์ เกาะกาลาปากอส เคยได้ยินไหมอ่า เกาะกาลาปากอสนะครับ อยู่เอกวาดอร์นะครับ ตัวอะไรเนี่ย ตัวอะไรนะ อันนี้ก็จะเป็นสัตว์ที่อาศัยอยู่ในเกาะกาลาปากอสนะครับ จิงโจ้น้ำ ใช่ไหม ไม่ใช่แมวน้ำนะครับแมวน้ำ แมวน้ำภาษาอังกฤษว่าไง โอเค cat water เก่งมาก นะครับ หน้าเหมือนนักเรียนเลยอะ อีกัวน่าหรืออีน่ากลัว อีกัวน่านะครับอีกัวน่า อันนี้เป็นเต่านะครับจะเป็นสัตว์ที่อาศัยอยู่ในเกาะกาลาปากอสนะครับ กาลาปากอสอยู่ไหนนะ ประเทศอะไร เอกวาดอร์เพิ่งจะสอนไป อ่าอันนี้ก็จะเป็นรูปร่างของแผนที่ของทวีปอะไร อเมริกาใต้จำได้ไหมตรงนี้คือประเทศอะไรเนี่ยประเทศอะไร เฮ้ยประเทศสุดท้ายของอเมริกาเหนือคือประเทศ ปานามาพอจบปานามาปุ๊บก็เป็น ทวีป อเมริกาใต้นะครับเห็นไหมเนี่ยก็จะมีเนี่ย เวเนซุเอลาโคลอมเบียเอกวาดอร์เปรูชิลีอาร์เจนตินาอุรุกวัยปารากวัยโบลิเวีย บราซิลนะครับ ซูรินาเมะนะครับไกอาน่านะครับ แล้วก็ตรีนาเตสแล้วก็เตบิโกนะครับ อ่ะ นี่เขาบอกว่าอเมริกาใต้ ตั้งอยู่บนเส้นศูนย์สูตรด้วยนะครับ นี่เส้นศูนย์สูตรนะครับ ตรงนี้เราลงมาเป็นเส้นอะไร เขตอะไร เขต อบอุ่นนะครับอบอุ่นและล่างสุดเป็นเขต หนาวนี่ร้อนร้อนอันนี้คือเส้นร้อนนะครับเส้นเขตศูนย์สูตรคือเส้นร้อนนะครับ อ่ะเดี๋ยวไปดูเมืองหลวงกันบ้างไปเที่ยวเมืองหลวงในแต่ละประเทศ อ่าเมืองหลวงในอเมริกาใต้นะครับ เมืองอะไรคุ้นไหม ไม่คุ้นหรอกนะครับอ่า บัวโนสไอเรสนะครับบัวโนสไอเรส ประเทศอาร์เจนตินา สวยไหม บ้านเราก็สวย อ่า ลาปาสลาปาสอยู่ประเทศ ญี่ปุ่นอยู่เอเชียเราเรียนเรื่องอเมริกาใต้ อ่าโบลิเวียนะครับโบลิเวียลาปาสนะครับ ประเทศอะไร บราซิเลีย อ่าใครตอบไม่ได้ก็เกิน บราซิลนะครับบราซิล อ่านว่าอะไร อ่าซานติอาโกประเทศ ชิลีนะครับชิลี อ่าอันนี้อะไร โบโกตาประเทศ โคลัมเบียนะครับ กีโต ประเทศอะไร เอกวาดอร์ เอกวาดอร์มีเกาะอะไร กาลาปากอส อันนี้อะไร จอร์จทาวน์ ประเทศ อ่านว่าอะไร อ่านว่าอะไร กายอาน่านะครับ กายอาน่า กายอาน่า กายอาน่านะครับ อ่า อันนี้เมือง อาซุน อาซุนซีออน เออ ชื่อเหมือนแบบไม่ใช่อเมริกาใต้อะอยู่แถวเอเชียปะเนี่ย อ่ะ ใครรู้ประเทศอะไร ปารากวัย ปารากวัย นะครับ ปารากวัย ลิมา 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 เอาเร็วๆ รีบตอบ รีบตอบ เปรู นะครับ เปรู อ่า ลิมา ประเทศเปรูนะครับ เฮ้ย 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 ทุกอันเลย ตอบได้ไหมเนี่ย ปารามาริโน ประเทศ สุรินาเมะ สุรินาเม สุรินาเมะ นะครับ ชื่อเหมือนอยู่ญี่ปุ่นน่ะ มอนเตวิเดโอ ประเทศ อุรุกวัย คุ้นบ้างไหม ไม่คุ้นเลยเนาะ เดี๋ยวเราจะคุ้นเพราะเราจะได้เรียนเรื่องเกี่ยวกับเมืองหลวงแล้วก็ประเทศในอเมริกาใต้กัน เราก็จะคุ้นๆและเริ่มคุ้นแล้วนะครับ อ่า นี่เมือง การากราสนะครับ ประเทศ ประเทศ เวเนซุเอลา นะครับ ต่อไป อืม มีสเปนเหรอ สเปนอยู่ยุโรปหรือเปล่า อ่านว่าเนี่ย Port of Spain Port of Spain ทำไมถึง of Spain ใครตอบได้บ้าง เออ เคยเป็นเมืองขึ้นของประเทศสเปน ฉะนั้นเขาพูดภาษาอะไร สเปน เก่งมาก ตอบให้ได้ก่อน ประเทศอะไร เจ็ดพยางค์ อ่า อ่านดิ Trinidad and Tobago นะครับ Trinidad and Tobago อ่า ต่อไปเราจะมาดูลักษณะทั่วไปของอเมริกาใต้นะครับ วันนี้จะได้รู้แบบคร่าวๆนะครับ เดี๋ยวครั้งหน้าเราก็จะมาเรียนให้แบบ รู้ถึงพื้นที่ราบสูงราบต่ำต่างๆนานานะครับ วันนี้เรารู้คร่าวๆเกี่ยวกับเมืองเกี่ยวกับ เมืองหลวง นะครับอ่ามาดูนะครับ เขาบอกว่า อเมริกาใต้ ขนาดเท่าไหร่ของทวีป เอ้ย เท่าไหร่ของโลก หนึ่ง ทวีปอะไร เอเชีย สอง ยุโรปเล็กมาก หนึ่ง เอเชีย สอง แอฟริกา สาม อเมริกาเหนือ และสี่ อ่า โอ้โห ไล่ให้ดูขนาดนี้แล้ว นะครับ อ่า เขาบอกว่ารองจากเอเชีย แอฟริกาใหญ่เป็นอันดับสอง อันดับสามก็เป็นอเมริกาเหนือ อันดับสี่ก็จะเป็นอเมริกาใต้นะครับ อ่ะ ทั้งหมดใน อเมริกาใต้เนี่ยมีอยู่ สิบสาม ประเทศ อย่าจำสับสนระหว่างอเมริกาเหนือกับอเมริกาใต้นะครับ ไปดูนะครับ อันแรก ประเทศอะไรเนี่ย โคลัมเบีย นะครับ เวเนซุเอลา อันนี้อะไร กายอานา ซูรินาเมะนะครับ เอกวาดอร์ อยู่ตรงนี้นะครับ เปรู บราซิล จะตอบสักทีเลยใช่ไหม อ่ะ อันนี้อะไร โบลิเวีย นะครับ อันนี้ประเทศอะไร ชิลี เราจะดูว่า เนี่ย เขาบอกว่าประเทศชิลีเนี่ย เป็นประเทศที่ยาวมากเลย วางแนวตัวจากประเทศเนี่ย ตั้งแต่ทิศเหนือจรดทิศใต้ เห็นไหม ยาวไหม ติดทะเลเกือบหมดเลย ฉะนั้นถ้าเกิดสึนามิมานี่ไม่น่ารอดนะครับ ไปหมดทั้งประเทศเลย ชิลีนะครับ ปารากวัย นี่อะไร อาร์เจนตินา นะครับ อันนี้อะไร อุ อุอะไร อุรุกวัย ตรินิแดด และโตเบโก นะครับ อ่า มาดูที่ตั้งส่วนใหญ่ของอเมริกาใต้เนี่ย นะครับ จะตั้งอยู่ซีกโลก ซีกโลกใต้ และอเมริกาเหนือตั้งอยู่ซีกโลกเหนือนะครับ อ่า เขาบอกว่ามีส่วนเชื่อมระหว่างทวีปอเมริกาเหนือและอเมริกาใต้ติดกัน อย่างที่บอกไปมีประเทศอะไร ปานามานะครับ ประเทศปานามานะครับ ตรงนี้นะครับ อันนี้จะเป็นเส้นศูนย์สูตรนะครับ เส้นศูนย์สูตรทำไมต้องเป็นเส้นศูนย์สูตร เป็นเส้นที่ทำไม หืม เป็นเส้นที่ แบ่งซีกโลกเหนือและซีกโลกใต้โดยเอาอะไรเป็นหลัก พระพระอาทิตย์เป็นหลักพระอาทิตย์ถ้าใกล้เส้นศูนย์สูตรอากาศจะทำไม ร้อนต่ำลงมาก็จะเป็นอบอุ่นต่ำสุดก็จะเป็นหนาวนะครับอ่า นี่จะเป็นซีกโลกใต้นะครับ อันนี้เขาเรียกว่าคลองคลอดปานามานะครับเป็นจุดเชื่อมระหว่างอเมริกาเหนือและอเมริกาใต้นะครับ อ่าอาณาเขตติดต่อนะครับทิศเหนือติดกับอะไร มีทะเลอะไรตรงนั้น ทะเล ทะเลอะไรในอ่าวเม็กซิโก ทะเลอะไร หมู่เกาะเวสต์อินดีสจำได้ไหม ไม่ใช่ทะเลทะเลไม่ใช่มหาสมุทรทะเลแค่ แคริบเบียนนะครับทะเลแคริบเบียน ทิศใต้ติดกับ ติดกับอะไร ช่องแคบเดรกนะครับช่องแคบเดรก อ่ามาดูทิศตะวันออกติดกับ มหาสมุทร แอตแลนติกนะครับ Atlantic Ocean ทิศตะวันตกติดกับ อ่า Pacific Ocean นะครับ อ่าเขาบอกว่า ทวีปอเมริกาใต้เนี่ยนะครับเคยตกเป็นเมืองขึ้นของ สเปนและ โปรตุเกสฉะนั้นเขาจะใช้ภาษาส่วนใหญ่เป็นภาษาสเปนและโปรตุเกสในการใช้การสื่อสารแล้วก็เป็นภาษาราชการด้วยนะครับ นี่เขาบอกว่าเห็นไหมเนี่ย สีส้มเนี่ยเป็นอะไรสเปนสีเขียวเป็นโปรตุเกส สีแดงนิดนึงนี่ไกอาน่าเป็น อิงอังกฤษนะครับอังกฤษ แล้วก็สีฟ้าสีฟ้าอะไรเนี่ยตรีนิเดดปะ เป็น French ส่วนสีม่วงเป็นดัชชาวดัช ดัชน่าจะเป็นเดนมาร์กนะครับชาวดัช ถ้าจำไม่ผิดน่าจะเป็นเดนมาร์กนะไปหาข้อมูลเพิ่มนะครับ อ่า อ่าแล้วก็เขาก็ได้รับเอกราชเป็นประเทศของตัวเองแต่ละประเทศเนี่ยหลังจากนะครับ สงครามโลกครั้งที่สอง World War Two นะครับอ่ะสำหรับวันนี้เราจะเรียนกันอยู่แค่นี้นะครับ เราจะได้รู้ความรู้มากมายมากไหม มากแหละมากจนจำไม่ได้เลยนะครับ อ่ะ ครูจะมาทวนว่า อเมริกาใต้มีประเทศอะไรบ้าง เดี๋ยวเอาเลขที่สิบสี่ไว้ท้ายๆดีกว่า อ่า เลขที่ ยี่สิบห้า ไหนยกมือยี่สิบห้า ขอหนึ่งประเทศขอหนึ่งประเทศ ชิลีนะครับ ต่อไปเลขที่สิบเจ็ด ฮะ เปรูถูกต้องไหมอ่า ยี่สิบเก้า ประเทศอะไร โบลิเวียนะครับต่อไปเลขที่สี่ ประเทศอะไร อะไรนะ อาร์เจนตินาอ่ะต่อไปเลขที่ สิบสี่มาแล้วสิบสี่ สิบสี่ ฮะ อุรุกวัยอุรุกวัยนะครับ ไม่มีอุรุกวัยมีแต่อุรุกวัยอ่ะพอแล้วแค่นี้นะครับเราก็ได้รู้ทั้งเมืองหลวงรู้ทั้งประเทศรู้แหล่งท่องเที่ยวสิ่งสิ่งสำคัญต่างๆนะครับ อ่ะสำหรับวันนี้ก็พอแค่นี้นะครับก็สวัสดีทั้งเรียนปลายทางและต้นทางนะครับ นักเรียนปิดปิดให้ครู อย่าพึ่งยังไม่จบนะครับมีใบงาน